เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม GTA San Real Life กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมเราก็จะ พา วันนี้ลุงจอมนะครับผมก็จะไปส่งข้าวนะครับผมที่ห้างนะครับผมหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรประมาณนี้นะ ก็จะเอาข้าวไปส่งนะครับผมเดี๋ยวเราต้องขน กล่องขึ้นรถนะครับผมก็จะมีลูกน้องช่วยหนึ่งคนนะครับผม ส่วนที่เหลือก็ไปทำฟาร์มหมดแล้วนะ เฮ้ย ไอ้นาย เดี๋ยวช่วยฉันขนกล่องด้วยนะ ได้เลยครับลูกเพ่ thank you ไอ้น้อง โอเคครับเดี๋ยวต้อง ขนกล่องก่อนนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกันนะ โอเคจากที่เราขนกันเสร็จแล้วนะครับผมก็อาจจะไม่เห็นกล่องเมื่อกี้นะเพราะว่ามันเอาพวกกล่องเอา object อะไรมาวางไม่ได้นะครับผมไม่งั้นรถมันหายนะ ก็อาจจะแบบก็สมมุติไปละกันนะครับผมว่ามันอยู่บนท้ายรถนะครับผมก็ ไปเดี๋ยวเราจะ ขับรถไปส่งข้าวกันนะฮะ อ้าว ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมไม่ใช้ skin รถแล้วเหรออะไรพวกนี้นะครับผมกะจะเปลี่ยนใจไม่ใช้แล้วนะเพราะว่าการใช้มันแบบคือมันสบายเกินไปครับผมเพราะว่า เวลาที่ผมแบบใช้ skin รถแล้วคราวเนี่ยพอมันขับชนอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เกิดรอยนะครับผม แต่ถ้าแบบเราใช้ skin ปกติเนี่ยใช้รถในเกมเลยอะไรแบบเนี้ย ถ้าชนหรือว่าเฉี่ยวหรืออะไรพวกนี้มันยังมีรอยนะครับผมมันก็ เป็นการเหมือนเป็นการกระตุ้นให้ผมแบบขับรถแบบดีๆนะครับผมไม่ให้แบบขับตะเปะตะปะนะอะไรประมาณนั้นนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมทำให้เราแบบฝึกสมาธิในการขับรถนะครับผม ถ้าชนมาก็ต้องเอาไปเคลม <laughs> เอารถเข้าศูนย์ นะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปส่งข้าวกันนะครับผม ไปส่งในเมืองนะอ้าย เกือบเมื่อกี้เกือบชนเนี่ยผม ไป เดี๋ยวเราก็จะไปส่งที่ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ห้างนะ รีบๆเลี้ยวเจ๊ <laughs> โอเค ก็ยังไม่มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับผมก็เล่นเป็นลุงจอม คนเดียวไปก่อนละกันนะครับผมแต่ถ้าใครอยากให้มีตัวละครใหม่ก็ช่วยคิดชื่อหน่อยนะครับผมว่า จะเป็นชื่ออะไรดีนะครับผมช่วยคิดชื่อนะครับผมแล้วก็บทบาทเป็นอะไรดีนะครับผม ฮะช่วยคิดกันหน่อยนะเนาะผมก็คิดไม่ค่อยถูกนะผมว่าจะเอาตัวละครไหนยังไงนะผม เพราะมันเพิ่งเริ่มต้นเนาะก็มีแค่ตัวละครเดียวอะ <laughs> ไปไม่ถูกเลย โอเค เอารถติด อะจอดเอ้ยพี่เกือบชนตูดผมแล้วไม่ล่ะอ่าฮะ แต่เราก็ตรงนะครับผม ไม่แต่จริงๆจะเลี้ยวก็ได้นะแต่ผมว่าผมตรงดีกว่านะฮะ ใกล้กว่า ทางนั้นไปอ้อมนะครับผม รถเยอะรถเยอะอ้าวเอาพี่จอดเลยตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มัน ถนนพี่จอดไม่ได้ อยากจอดไปจอดตรงอื่น เราก็แทรก อย่าบอกนะว่ามึงจะเลี้ยวนั่นไงว่าแล้ว เวลาเลี้ยวเราก็ต้องชิด เลนในนี่ไว้นะครับผม ชิดเลนที่เราจะเลี้ยวนะครับผม ถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายก็ชิดเลนซ้ายไว้ก่อนนะถ้าจะเลี้ยวขวาก็ชิดเลนขวาไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ๆเราไปเลี้ยวมั่วซั่วอย่างนี้มันก็แบบอาจจะชนได้นะครับผมนะครับผมเนาะ แล้วก็วิ่งเลนนี้นะครับผม โอเค แต่ตรงนี้มันไม่มีที่ตัดอะก็ขอลัด เอาสักหน่อยละกันนะครับผมเนาะ มันก็อาจจะไม่สมจริงแต่ว่ามันก็ ในเกมนะ วันนี้ลุงจอม จะไป ส่งข้าวกันนะ เด็กๆมีใครชอบกินข้าวบ้างเป็นเด็กเป็นเล็กต้องกินข้าวกันนะเด็กๆถ้าไม่กินเดี๋ยวไม่โตนะ ต้องกินข้าวเยอะๆไม่ต้องกลัวอ้วนกินไปเถอะ พอยิ่งขึ้นก็ยิ่งจี้ขึ้นมาเอ้ยคุ้นๆนะเนี่ยเราเนี่ย อะ คุ้นๆนะเนี่ยคนขับรถด้านหลังอะ คนขับรถด้านหลังคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน เนี่ยผมป้าเดี๋ยวเราจะไปห้างกันก่อนเลยไม่รู้ว่าห้างอยู่ตรงไหนเนี่ย หรือว่าไปซุปเปอร์มาร์เก็ตก่อนดี ไปห้างก่อนดีกว่า โอเคเลี้ยวฟรึบ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้างนะเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นแบบ เป็นห้างแบบขายของขายอะไรนี่ไงห้างนี่ไงห้าง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปทางด้านหลังดีกว่านะครับผม เราเข้าไปทางด้านหลังนะเพราะว่า ตรงนี้เข้าไม่ได้ เราต้องเข้าไปทางด้านหลังเพื่อเอาของไป ไอ้นี่นะครับผม เอาของไป เข้าไอ้นี่ไปเข้าสต็อกนะฮะ ไปเดี๋ยวเราช่วยกันขนของนะ เฮ้ยลูกน้อง เดี๋ยวช่วยฉันขนของด้วยนะเว้ย เฮ้ยมีมีดให้เก็บด้วยงั้นเก็บไปละกันนะ เอาพกติดตัวไว้โอเคครับเดี๋ยวเราขนของกันแป๊บหนึ่งนะครับผม ผมช่วยกันส่ง ผมช่วยกันขนของลงหมดแล้วนะ เนี่ยข้าวอะอยู่ตรงนี้หมดเลย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวทางเราจัดการเองครับ โอเคไป ลูกน้องขึ้นรถไป เดี๋ยวเราไปส่งที่ต่อไป เดี๋ยวเราไปส่งที่ต่อไปนะครับผมก็คือเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ไม่แต่เอาจริงๆคือห้างยังไงก็ต้องส่งอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือต้องสั่งแยกนะครับผมโอเค ไปเราไปส่งกันเราไปส่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะ โอ้ย ชื่อดึบ ไปแล้วก็ไปทางนี้ก็ได้นะครับผมเนาะ ขับรถ อย่า ถ้าเราขับรถเราอย่าไปขับคร่อมเลนนะครับผมมันเป็นการที่แบบกินเลนเยอะมากนะ เราต้องขับอยู่ในเลนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาจอดอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ไฟแดงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ฮะมาจอดตรงนี้เฉยเลย เอ้ยเอ้ย กินเลนไปเลนนู้นเฉยเลย นะครับผมเราต้องขับรถดีๆนะ ก็ แล้วมีใครอยากให้ลุงจอมทำอาชีพอะไรมั้งนะผมก็ลืมแล้วนะผมก็ลืมไปเลยนะฮะ ผมลืมไปเลยว่ะ นะครับผม เมื่อวานผมก็ถามเอ้ยไม่ใช่ดิ เมื่อคลิปที่แล้วผมก็ถามดีกว่าว่าอยากให้ลุงจอมทำอาชีพอะไร ผมก็ลืมไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมเอ้ย ดีนะแค่เฉียด เกือบไปแล้วเกือบบุบแล้วไม่งั้นต้องเอาเข้าศูนย์ ส่วนลูกน้องเราก็เอามาก็พอช่วยได้เยอะนะฮะผมนะฮะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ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 ไปเลยแล้ว เดี๋ยวไฟแดงเสียก่อน โอเคใกล้ถึงแล้วนะฮะข้างหน้าตรงนู้นนะซูเปอร์มาร์เก็ตนะ อันนี้ก็เป็นสถานีรถไฟ อยู่ใกล้กันเลยนะ ชืดจืดจืดมาถึงแล้ว เดี๋ยวเอาของเข้าสต็อกนะครับผม โอเคเรา เอา ของลงตรงนี้ก็ได้ ไป ปักพวกเอาของลง โอเคครับเดี๋ยวเราเอาของลงกันก่อนนะ พี่ผมขนของลงหมดแล้วนะ ขนของลงหมดละผมไปละเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ เอาลูกน้องโดนต่อย เอาอะไรเนี่ยมาต่อยลูกน้องข้าทำไมวะฮะ เอ้ย เฮ้ยลูกน้องเป็นไรบ้างไหม โอ้พี่ผมแค่ไปเดินเล่นอยู่ดีมันเดินมาหาเรื่องผมเฉยเลย ไปเราก็กลับได้แล้วไป เราขนของเสร็จละนะครับผมเมื่อกี้ลูกน้องมีเรื่องนะครับผมอยู่ดีมันมาหาเรื่อง อ้าว ตามมาเลย ตามมา มาเร็วมาเร็วไปกลับ ลูกน้องผมโดนหาเรื่องเฉยลูกน้องลุงจอมโดนหาเรื่องนะครับผม ไปแล้วก็ไปกลับคนเราก็มาส่งของกันเสร็จแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราไปกัน อ้าวอะไรเนี่ย เขาเล่นกายกรรมอะไรกัน เนี่ยผมไปเดี๋ยวเรากลับไป กินข้าวเนี่ยผม เราจะกลับไปกินข้าวที่บ้านกันก่อนเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวรถบุบเอานะฮะ เดี๋ยวรถบุบ โอเคแล้วก็ขับรถกลับนะครับผม ลอสซานโตส ชึบ ทำให้รถไวขึ้น ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวชน ชึบ จึบ พี่ก็จอดไกลไฟแดงเกิน รถในภาคนี้ขับอะไรกันก็ไม่รู้นะ โอ้ยแต่มืดแล้วอะ ขอให้เป็นแบบเป็นช่วงบ่ายได้ไหม ที่มันยังไม่ใช่ป่าเนี่ย สักบ่ายสาม มันมืดเร็วเกินเนี่ยเวลาในเกมนะครับผม ถ้ามันล็อกเวลาได้นี่โคตรเฟี้ยว นะครับผม เฮ้ยเราไปทางหลักก็ได้ไปทางนี้ก็ได้นะครับผม ไปถนนใหญ่นั่นแหละ ชึบ <laughs> ผ่าไฟแดงต่อหน้าตำรวจ <laughs> ตำรวจไม่จับด้วย จืดจืดตืด เราก็จะกลับไปกินข้าวที่บ้านเนี่ยผม เนาะ เอ้ย เราเลี้ยวข้างหน้า โอเค ไววูด ป้ายสง่างาม รถเยอะนะครับผมในเมืองนะ รถเยอะมาก เอ้ย โอเค ไป แล้วก็ไปกันเลย ตุรึบตุรึบตุรึบ โห วันนี้รถเยอะนะครับผมนะ รถเยอะมาก คนก็เยอะด้วย เอ้ย เอาแล้วไง เฮ้ย เฮ้ย พี่ว่าเราไม่ได้กลับบ้านแล้วเว้ย เอารถเข้าศูนย์ เรียบร้อย เอารถเข้าศูนย์นะผม <laughs> โอ้ย เอารถเข้าศูนย์ ไม่ได้กลับบ้านแล้ว ไป เอารถเข้าศูนย์ <laughs> ไป เดี๋ยวเรากลับไป เดี๋ยวเรากลับไปศูนย์ขายรถก่อนนะฮะ โอ้ย กะว่าจะแบบจะได้กลับบ้านแล้วแท้ๆนะผมต้องเอารถเข้าศูนย์นะ โอ้โห กันชนแหว่งเลยนะเมื่อกี้นะ โอ้ย จะถึงชนบทอยู่ละ ไป เอารถเข้าศูนย์แน่ผม ยังกลับไม่ได้นะบ้านนะ <laughs> เออเว้ย นี่แหละครับเป็นการฝึกนะผมการแบบถ้าเราใช้แบบ skin รถนะผมมันก็แบบ พอชนมันก็ไม่มีรอยมันก็แบบมันก็ดูไม่สมจริงนะ เราก็เลยแบบอย่างนี้ดีกว่านะครับผม มีรอยมีแหว่งนะ ไป โอ้ย จะถึงบ้านอยู่แล้ว ต้องมาเอารถเข้าศูนย์อะไรไม่รู้ เสียเวลานะฮะ ต้องรอนานเลยด้วยเนี่ย เฮ้ยทีหลังพี่ก็ขับดีๆดิเห็นไหมชนเลยนะเนี่ย เวลามึงมาขับเองไหมล่ะ อย่าบ่น <laughs> ตัวเองไม่ได้เป็นคนขับและอย่าบ่น <laughs> นะครับผม โอเคเอารถเข้าศูนย์ อ่ะก็คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากผมนะครับผมก็ เคก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ลุงจอมด้วยนะครับผมเพราะว่า กันชนหน้ารถแหว่งไปแล้วนะครับผม รถสุดที่รัก โอ้ย กันชนเป็นรอยเลยนะผมนะ ก็โอเคเดี๋ยว แล้วก็โอเคบ๊ายบายไปละ เจอกันคลิปหน้านะครับผมก็